สวัสดีครับพี่น้อง อยู่รอดปลอดภัยทุกคนครับ
รถบ่ทัน
นะรถท่านอาจารย์
รถทันอยู่จังหา
แยกโมงเลยนี่ เสียงยังตื่มต่ำตื่มต่ำมาหนึ่งกำลังจะรับ
ทำงานทุกวัน
นะ
หกโมง
ครับนมอุบลคนโก้ อิหยังก่อน
ต้องมีลูกบ้าเลยถ่าย
อยู่บ้านท่ามีแต่โกบไปนาเงินมีใส่วืด
เออ
อืม
ถ่ายลงช่อง ยูทูบ มันต้องมีลูกบ้าเลย
อืม
สวัสดีครับผมแต่ระเบิด
หนุ่มเสิงสางครับ กินหอดแต่เมียครับทางนี้ หักหลาย <laughs>
เดี๋ยวผมจะมองระเบิดให้ดู
ปลอดภัยทุกคนครับ หนุ่มโคราชครับนี่ หนุ่มเฉลิมพระเกียรติครับ ได้ไหม ชมอยู่ครับ ถ้าเป็นบานเฮ้านี่คำเลยเนาะ หึ เสียบอย
สี่ทุ่มหรือเปล่า
ฮะ
เอาไหมสี่ทุ่ม
บ่ อยู่เมืองหยังเนี่ย
เยรูซาเล็ม
ฮะหยังก็
เยรูซาเล็ม เยรูซาเล็ม
<laughs> ครับ เหตุการณ์ปกติดีครับอยู่รอดปลอดภัยครับพี่น้องครับ ผมกำลังนอนอยู่ห้องนี่ยินเสียงไหมอาจารย์ ยินเสียงหยังเนาะ
เสียงระเบิด
เออ
เย็นเลย
ระเบิดหยังสไลด์หมอบบ่
แน่นอนวะ
<laughs> ครับบรรยากาศ ห้าโมงเย็น บ้านเขาเจ้าครับนี่ ยังบ่มืดเลยพี่น้อง วันนี้วันที่เท่าไหร่ของการ กักตัวของเรา
วันที่ห้าแล้วครับวันนี้
วันที่ห้า เป็นไง ความรู้สึก
โอ้เบื่อหลายอยากเห็นงานหลาย
แมนบ่
เซ็งมกอยู่แต่น้ำหอม
เฮ็ดงานบ่แม่นอยากกักตัวบ่ไหวเด้เออ เนี่ยอาจารย์ ความรู้สึก
เฮ็ดงาน
อยากเฮ็ดไปงาน
โอ้ยอยากเฮ็ดงานอยากเฮ็ดงานแค่นี้
นี่ครับพระเอกมิวสิกครับนี่ โอ้ผมเป็นพระเอกมิวสิกบ่ผิด <laughs> พระเอกช่องของเฮาครับ โอ้ยท่านางเพิ่นนั่น
ครับเบิ่งเมนูมันฝรั่ง
อืม อืมครับ เล็กน้อยบ้านเขาเจ้า สงบดีครับสงบดี จักกี่ทายมองได้ครับพี่น้อง ออกมาจากห้องก็ อยู่แค่หมองเก่า อืม เอ่ออินทผลัมครับนี่ เขาว่าเป็นยังอาจารย์ บ้านเขาเป็นผลไม้เขาเจ้าบ่ อืมเขาว่านะอืม ปลูกสาบลาบอยู่นะครับพี่น้อง ให้เป็นบ้านเขาก็ยังหมากแดงบ่ เนาะ อาจารย์ หมากแดงบ่ ปลูกประดับนะอยู่บ้านเขานะ อืม บรรยากาศครับมีสมีนะจักจะถ่ายมองได้พี่น้อง
เขาย่างออก
เออย่างเขาย่างออก กินข้าวแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน หิว อืม เดี๋ยวไปเบิ่งในครัวครับ อืม
เบิร์ดตีน้ำมัน
น้ำมันเนี่ย
นมนานครพนม
อ้าวแล้ว
ครับบรรยากาศในครัวครับ
แล้ว
นี่นะบรรยากาศในครัวเฮา
น้ำมันคือเตียงหลาย
บรรยากาศในครัวครับพี่น้อง
เสียบเลยเหรอมือกวาดมือแหลมก็มาเสียบวะ
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้ครับ
ต้มปลาต้มปลา
ฮะ
ไปซื้อไม่อยู่ต้มปลาครับ
ปลาหยังก่อน
ต้มปลาต้มปลา
ปลาชิโกบ่
เอาเบิดด้วยก็ไปซื้อมาไหม
ปลาซิวปลาซิวอ่าวบ่ครับ ครับ
ยากกับเครื่องปรุง มาหลายๆเครื่องปรุง
เป็นหยังอีก
บอกรุ่นต่อไป
เป็นหยัง
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงโอ้บอกโดนต่อไป นี่ครับบรรยากาศในครัวครับพี่น้อง
ชีโบชีใบ
ประมาณนี้ครับ
ชีโบชีใบ
นุ่มยังครับนี่
มาวุฒครับหุงเขาไม่หมอเดียวเลยนะพี่น้องเอ้ย
นี่
นี่เดียวเลยนะมือละแปดหม้อ
นี่บอกข้าวสารบ้านเขาพี่น้อง
แม่ครับข้าวสาร
ข้าวสาร จักสิเฮ็ดหยังเนาะตื่นขึ้นแล้วก็กินกินแล้วก็กินนอน
น้ำใส่หลายกว่าบ้านเฮาสองเท่า
อืม
เขาเม็ดสั่น
ก็เม็ดสั่นเนาะ
แข็งพร้อม กว่าจะจับจุดได้จนมือที่สองที่สาม
อืม
มือแรกนี่ใหม่ทั้งใหม่ <laughs> สูง
อย่าไปซ้ายนี่
เอ้า
น้ำว่าทองน้ำ
ครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ